สวัสดีครับ กายซูเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้มารีวิว CBR หกห้าศูนย์ F สองพันสิบแปด โฉม แอล อี ดี นะครับ ของแต่งจัดเต็มเช่นเคยนะครับ ของแต่งมีชิวหน้าทรงโทอิ อุดกระจกแต่งนะครับ ทำสีล้อมาสีแดงเลือดหมูนะครับ ครอบโชคหน้าแต่งการ์ดหม้อน้ำ สวยๆเลยคันนี้ กันล้มกลางนะครับ แข้งเครื่องสีเดิม อกล่างเดิมๆท่อเป็นทรงอาคาโปวิกทรงดาบนะครับ คาร์บอน จับหลังคาร์บอน ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวหลังแต่ง ครอบสเตอร์ บังโคลน บังโคลนหน้า ไอ้บังโคลนหลัง บังโคลนหลัง คาร์บอน บังโซ่ คาร์บอน จัดเต็มให้เลยคันนี้บอกเลย สวยๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูระบบไฟ ระบบไฟปกติรถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ รอๆคันนี้บอกเลย คาร์บอนเยอะ ท่อแต่งหล่อๆ สวยๆลองเบิ้ลลองเบิ้ลลองเบิ้ล หล่อๆเลย โอเคนะ สวัสดีครับ